วันนี้วันที่หนึ่ง เสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะชนแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คนะครับสภาพร่างกายเจ้านะ ซากุระสดๆเลยนะครับย่อยดีนะครับยัง เช้าๆอยู่ย่อยดียังไม่ได้กินข้าวกินยานะครับสภาพร่างกายบึกแข็งแรงนะเดี๋ยวเช็คสดๆกล้องไม้แฟก นี่มันต้องแบบนี้การเช็คน้ำหนักมาตรฐานนี่อันนี้น้ำตาลทรายถุงละโล เนี่ย ศูนย์จุดสองห้า ก็คือซีนถุงอันนี้คือถุงละโลมาตรฐานอยู่แล้วน้ำตาลครับโอเค นี่ดูสภาพไก่นะ ตัว เนาะ สามโลห้า จุด นี้แบบกระเพาะว่างเลยไม่มีอะไรเลยสมบูรณ์มากนะ ได้ยัง สามโลห้าฝ่านะครับสมบูรณ์มาก นี่เอาลงก็ต้องศูนย์เลย นี่เช็คน้ำหนักนี่มาตรฐานละ นี่ สมบูรณ์ระบบย่อยดีหมดนะครับเนื้อตัวดีมาก นะครับเช้าเช้าเปิดมุ้งมาก็ รอไปเดินเล่นแล้วค่อยมากินข้าวกินยาสมบูรณ์นะครับน้ำหนัก ไม่ได้ลงนะครับน้ำหนักมาตรฐานนะครับกินข้าวกินอะไรไปก็ เกือบสามโลหกไก่